สวัสดีค่ะ วันนี้เนี่ยนะคะเราก็จะมาพูดถึงเรื่องราวของนางเอกหมอลำนะคะสำหรับยูกิเพ็ญผกานางเอกหมอลำแห่งคณะหมอลำเสียงวิหคนั่นเองนะคะสำหรับวันนี้เนี่ยนะคะเราก็จะมาอัปเดตอีกหนึ่งผลงานนะคะของยูกิเพ็ญผกานั่นเองนะคะ ก็ตอนนี้เนี่ยนอกจากเธอเนี่ยนะคะจะมีผลงานกับทางคณะหมอลำเสียงวิหคนะคะ อย่างไลฟ์ครั้งล่าสุดเนี่ยก็เป็นไลฟ์ครั้งที่ สี่สิบเอ็ด นั่นเองนะคะ กับเรื่องผู้บ่าวไทบ้าน The Musical นั่นเอง ยังไงนะคะก็สามารถซื้อบัตรเข้าไปรับชมกันได้นะคะ ในวันศุกร์เสาร์นี้นั่นเองนะคะ แต่ว่าอีกหนึ่งผลงานนะคะที่เราเนี่ยจะมาพูดถึงยูกิกันนะคะ ก็เป็นอีกหนึ่งผลงานนะคะ จากข่าวลูกทุ่งออนไลน์ที่เหมือนว่าก็ได้มีการออกมาอัปเดตนะคะ ว่าจะมีการสัมภาษณ์ยูกินะคะ เป็นทางผ่านไลฟ์นั่นเองนะคะสำหรับวันที่ สิบเอ็ด มีนาคมนี้ยังไงนะคะก็สามารถรอติดตามกันได้นะคะ ในเวลาเที่ยงครึ่งนั่นเองนะคะ ทางเพจข่าวลูกทุ่งออนไลน์นะคะ หรือว่าจะเป็นเพจลูกทุ่งรักไทย เก้าสิบ นะคะ แล้วก็ช่อง YouTube ของข่าวลูกทุ่งด้วยนะคะ ยังไงก็มารอติดตามกันได้นะคะ โดยยูกิเองนะคะ เธอก็ได้มีการแชร์มานะคะ แล้วก็ได้มีการพูดถึงว่าครั้งนี้เนี่ยเป็นการสัมภาษณ์สดด้วยนะคะ ก็ฝากแฟนๆเนี่ยให้ติดตามกันนั่นเอง โดยทางข่าวลูกทุ่งออนไลน์เนี่ยนะคะ ก็ได้มีการพูดถึงยูกินะคะ ว่าเป็นนางเอกหมอลำอีกคนหนึ่งเลยที่ออร่าพุ่งมากๆในตอนนี้นะคะ ก็มีความสวยน่ารักแล้วก็เก่งเกินอายุมากๆสำหรับนางเอกหมอลำนะคะ ถือได้ว่าเป็นคนภูมิลำเนาจังหวัดชัยภูมินะคะ เธอเนี่ยก็มีอายุเพียง สิบสี่ ปีเท่านั้นในตอนนี้ แล้วก็ยังเป็นลูกครึ่งญี่ปุ่นอีกด้วยนะคะ ก็เป็นสาวน้อยหมอลำแห่งคณะหมอลำเสียงวิหคนกพงศกรนั่นเอง แล้วทางข่าวลูกทุ่งออนไลน์เนี่ยนะคะ ก็ยังได้พูดถึงด้วยนะคะว่าชีวิตของยูกิเนี่ยน่าสนใจมากๆนะคะ แล้วก็อีกสิ่งหนึ่งนะคะที่หลายๆคนเนี่ยก็น่าจะสงสัยกันมากๆว่าทำไมชีวิตของเธอเนี่ยถึงไต่ความสำเร็จได้เร็วเกินคาด เพราะว่าเธอเนี่ยประสบความสำเร็จตั้งแต่อายุน้อยจริงๆนะคะ แต่ว่ากว่าจะมีถึงวันนี้เนี่ยนะคะ ก็เรียกได้ว่าไม่ง่ายเลย เธอเนี่ยก็เดินสายประกวดหมอลำลูกทุ่งเนี่ยมาตั้งแต่เด็กๆเลยนะคะ เราเนี่ยนะคะก็น่าจะได้รู้จักเธอเนี่ยให้มากขึ้นในทุกๆประเด็นที่หลายๆคนเนี่ยก็กำลังสงสัยแล้วก็มีการพูดถึงเกี่ยวกับเธอนั่นเอง อันนี้เนี่ยนะคะก็เป็นข้อความนะคะที่ทางเพจข่าวลูกทุ่งออนไลน์เนี่ยนะคะก็ได้มีการพูดถึงยูกินะคะ ยังไงก็จะต้องมารอติดตามกันนะคะสำหรับผลงานของเธอนั่นเองอีกหนึ่งผลงานนะคะสำหรับการสัมภาษณ์นะคะแล้วก็พูดถึงเรื่องราวของเธอนั่นเองนะคะยังไงนะคะก็สามารถไปรอติดตามกันได้นะคะสำหรับการสัมภาษณ์ในครั้งนี้ เราเนี่ยนะคะก็น่าจะได้พูดถึงในประเด็นต่างๆ รวมทั้งในครั้งนี้เองนะคะก็เป็นการสัมภาษณ์สดแฟนๆเนี่ยก็น่าจะมีการถามคำถามเข้าไปในเพจเนี่ยอยู่เยอะเหมือนกัน เราเนี่ยนะคะก็จะได้เห็นยูกิเนี่ยเธอก็ได้มีการตอบคำถามแฟนๆนะคะที่หลายๆคนเนี่ยต่างสงสัยแล้วก็สนใจในเรื่องราวของเธอนั่นเองนะคะ แต่ก็เชื่อว่าหลายๆคนเนี่ยก็เคยแบบว่าได้ฟังเกี่ยวกับชีวิตของเธอในการที่จะมาประสบความสำเร็จของการเป็นนางเอกหมอลำเนี่ยก็หลายๆรายการแล้ว แต่ว่าในครั้งนี้เองนะคะ เราก็อาจจะได้เห็นอะไรที่พิเศษ หรือว่าก็มี เรื่องราวนะคะที่เธอเนี่ยได้มาเปิดเผยด้วยนะคะ ก็สามารถรอติดตามกันได้นะสำหรับเที่ยงครึ่งนั่นเองนะคะสำหรับวันที่ สิบเอ็ด มีนาคมนี้นะคะ ก็สามารถรอติดตามกันได้นะคะและนี่แหละค่ะก็ถือได้ว่าเป็นอีกหนึ่งเรื่องราวนะคะ ที่เราเนี่ยก็ได้มาอัปเดตนะคะสำหรับผลงานของยูกิเพ็ญผกานางเอกหมอลำคณะหมอลำเสียงวิหคนั่นเองนะคะ ก็สามารถรอติดตามกันได้ รวมทั้งผลงานอื่นๆของเธอด้วยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นไลฟ์สดกลุ่มปิดนะคะ กับทางคณะหมอลำเสียงวิหคสำหรับไลฟ์ครั้งที่ สี่สิบเอ็ด นั่นเองนะคะ หรือว่าจะเป็นผลงานเพลงต่างๆของเธอนะคะ ทั้งผลงานที่ได้มีการไป featuring ต่างๆเนี่ยก็สามารถติดตามกันได้นะคะรวมทั้งก็ผลงานเพลง cover ของเธอด้วยนะคะสำหรับเพลงจบแบบเท่ๆนะคะ ที่ตอนนี้เนี่ยยอดวิวก็เพิ่มขึ้นเรื่อยๆเลย ยังไงนะคะก็ไปสามารถติดตามกันได้สำหรับใครนะคะที่มีความคิดเห็นยังไงเกี่ยวกับเรื่องราวที่เราเนี่ยนะคะได้เอามาพูดถึงกันเนี่ยก็สามารถแสดงความคิดเห็นพูดคุยกันได้นะคะ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ